สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ชาวธาตุลมนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรัก จากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนค่ะนะคะ เรามาดูกันชาวธาตุลมนะ ได้แก่มิถุนตุลกุมค่ะ ศาสตร์ราศีใช้เกณฑ์ตามความเชื่อและวิจารณญาณของเจ้าชะตานะคะ สามารถฟังได้ทั้งศาสตร์ไทยและตะวันตกนะ แล้วแต่ความเชื่อของคุณนะคะ หากทราบลัคนา คือเวลาเกิดที่ชัดเจนนะคะ เช็คลัคนาแล้ว อยู่ธาตุลมมิถุนตุลกุมสามารถรับชมได้เลย ก็แนะนำให้ดูทั้งลัคนาและราศีค่ะสำหรับความรักสามารถรับชมได้หากคุณมีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ที่มิถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับชาวสองด้วยนะ โอเค เรามาดูกันค่ะสถานการณ์ความรัก ในเดือนเมษายนนี้ของชาวธาตุมิถุนตุลกุมธาตุลม นะคะ โอเคธาตุลมมิถุนตุลกุมจะเป็นเช่นไร ธาตุลมมา ใบแรก Dressing up โอกาสในการแต่งตัวและปาร์ตี้ความสนุกสนานรออยู่ข้างหน้า ชาวธาตุลมอาจจะมี plan ในการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ในเรื่องของการ upskill ภาพลักษณ์นะให้ดูดีขึ้นนะคะ การแต่งตัว ไพ่ใบนี้คือความคาดหวังยอมรับการรอคอยอันแสนหวานของความรักที่กำลังจะมาถึงคุณ ในไม่ช้านี้ It's coming for you ใกล้จะมาถึงแล้ว ชาวธาตุลมกำลังรอคอยใครอยู่คะนะความรักของคุณนั้นอยู่ห่างไกลจากคุณหรือกำลังรอคอยบางสิ่งบางอย่าง รอคอยในเรื่องของ commitment รอคอยในเรื่องของการมาถึง รอคอย สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ Destiny นี่ไง โชคชะตานะเมื่อถามชาวธาตุลมว่ารออะไรไพ่โชคชะตาก็ออกมานะคะ เพราะเป็นโชคชะตาที่ทำให้คุณต้องรอนะ เมื่อคุณได้ฟังถึงตรงนี้นะคะ คุณจะเข้าใจว่าเพราะอะไร เพราะอะไรทำไมถึงต้องรอนี่แหละนะคะ เพราะโชคชะตาไง การกลับมาพบกันของเนื้อคู่ของคุณนั้นเป็นเหตุการณ์ที่ถูกกำหนดไว้แล้ว The reunion with your twin flame is a destiny event ทุกอย่างมีเวลาที่ถูกต้องนะคะ ชาวธาตุลม ใต้สำรับ Charisma ความรักไหลมาหาคุณ คุณแผ่รัศมีความมีเสน่ห์และความน่าหลงใหล ตอนนี้ชาวธาตุลม ตัวคุณค่ะ จะมีแรงดึงดูดสูงมากเลย กับคนที่เป็นคู่ของคุณนะคะ มีเสน่ห์มากๆนะ ก็เป็นแรงดึงดูดชั้นดีเลยแหละนะคะ Charisma Charisma เนี่ยมากกว่า passion มากกว่าความต้องการผิวเผิน อยู่เหนือกฎแรงดึงดูดผิวเผินนะ เป็นแรงดึงดูดที่มีติดตัวมาเนี่ยคำว่า charisma เนี่ยคือ born to be นะคะ คนที่เกิดมาแล้วอาจจะมีดวงชะตา ที่มีดาวที่เป็นมหาอุดอยู่ในดวง แล้วเป็นดาวเกี่ยวข้องกับความรักแล้วก็ความสุขนะคะ อย่างเช่นคนที่มีดาวศุกร์หรือดาวจันทร์เป็นมหาอุดอยู่ในดวง เช่นนั้นนะ เรามาดูกันค่ะ สถานการณ์ความรักในเดือนเมษายนนะคะ นี่ก็กลางเดือนแล้วนะ ตั้งใจจะมาทำในช่วงนี้แหละค่ะ เพราะว่าช่วงที่ดาวย้ายหลายๆดวงก็มีสุดท้ายก็วันที่ 14 ที่ดาวอาทิตย์ย้ายนะคะ เป็นมหาอุดอยู่ในราศีเมษนะคะ ก็เป็นช่วงที่สำคัญ การเปลี่ยนผ่านก็เลยเลือกที่จะมาทำในช่วงนี้นะ โอเคค่ะ มาดูกันธาตุลมความรักของคุณ จะเป็นอย่างไร ความรักชาวธาตุลม มิถุนตุลกุม ไพ่ใบแรกเด็กถือถ้วยกำลังจะมีคนมาสารภาพรักกับคุณค่ะ นะ เด็กถือถ้วยเนี่ย นอกเหนือจากคำสารภาพรักก็คือคำขอโทษการตามง้อ10ถ้วย ไม่มีอะไรจะพูด <laughs> ไม่มีอะไรจะอธิบายนะคะ นอกเหนือจากคำว่า ยินดีด้วยค่ะนะ Ten of Cups ชาวธาตุลม คนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยนะคะ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะ ถ้าเป็นเด็กถือถ้วยก็คงจะ พอจะได้รู้จักมักจี่กันอยู่แล้วนะคะนะ เขาเข้ามาหาคุณด้วยความรัก เด็กถือถ้วยนั้นนอกเหนือจากการสารภาพรัก การขอความรัก การขอโทษหรือคำขอโทษต่างๆนะคะ ก็คงจะมีเหตุการณ์อะไรที่คุณทั้งคู่ผ่านกันมา จนอาจจะทำให้อีกคนนึงเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณไปเมื่ออดีตในอดีตนั้น มันอาจจะยังไม่ ดีพอไม่คู่ควรกับคุณ แต่ในตอนนี้รู้แล้วนะคะ ตระหนักรู้แล้วเนี่ย มาด้วยใจเบาๆเลย ใจใสๆ หัวใจที่ เปี่ยมไปด้วยความรักแล้วก็บริสุทธิ์นะคะ ความหมายของ10ถ้วยนั้นน่ะ เป็นไพ่ที่บอกถึงคนที่พบเจอแล้วกับคนที่เป็นคู่ของตน คนที่พบเจอแล้วกับคนที่อยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไปจนแก่เฒ่านะคะ ไม่ว่า10ถ้วยสำรับไหนก็แล้วแต่ จะมี คู่รักแล้วก็มีเด็กน้อยเบบีวิ่งเล่นกันนะคะ ก็แล้วแต่ว่าจะ บรรยายภาพหรือว่าวาดภาพออกมาในรูปแบบใดนะคะ แต่10ถ้วยก็คือความสุขความอุดมสมบูรณ์นะ หลังจากนี้ไปชาวธาตุลมคุณเตรียมพบกับความสุขการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ความรักของคุณจะเป็นไปในทิศทางที่ดี ตัวคุณจะมีเสน่ห์มากขึ้น ตัวคุณจะสวยงามมากขึ้น รูปงามมากขึ้นไม่ว่าจะชายหรือเป็นหญิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็แล้วแต่นะคะ คุณจะแผ่รัศมีคาริสมาออกมา คุณจะมีความมั่นใจมากขึ้นนะ รูปลักษณ์คุณบุคลิกเอกลักษณ์คุณจะดีมากขึ้นนะคะ7เหรียญ นี่ค่ะ มาถึงช่วงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะ สิ่งใดๆที่คุณเคยทำลงไป ผลแห่งกรรมดีต่างๆมากมายกำลังจะผลิดอกออกใบให้คุณได้เก็บเกี่ยว The Emperor ไพ่ของ ชาวเมษนะคะ ชาวธาตุลม ดูหน้า Emperor นี่สินะคะ ดูเขามั่นใจมากเลยนะ คุณกำลังดิวอยู่กับชาวต่างชาติ หรือนะคะหรือคนคนนี้นะ เป็นผู้นำนะคะ เป็นผู้นำอยู่ตำแหน่งสูงๆ อาจจะเป็นเจ้าคุณเจ้านายคุณนะนะ อย่างนี้ก็ได้ หรือเป็นคนที่มีดวงชะตาที่สูงส่งนะคะ The Emperor ไพ่ The Emperor เนี่ย หลักๆเลยนะคะ ความหมายไพ่ก็คือชาวต่างชาตินะ ถ้าไม่ใช่ชาวต่างชาตินะ ถ้าคุณกำลังดีลอยู่กับคนที่เป็นสัญชาติเดียวกัน เขาจะมีลักษณะคล้ายๆกับชาวต่างชาติในเรื่องของทัศนคติของเขา วิสัยทัศน์ของเขา ความคิดของเขา การแสดงออกของเขา จะเป็นคนที่ไม่สามารถควบคุมได้ มีภาวะผู้นำสูงนะคะ อยู่ในตำแหน่งสูงๆ หรือเคยไปต่างชาติไปเรียนหนังสือต่างประเทศหรือเป็นลูกครึ่งอะไรเช่นนั้นนะคะ เป็นเช่นนั้นนะ เจ็ดถ้วยหลุดออกมาจากฝันเลยสินะ คนคนนี้นะคะ เจ็ดถ้วยเจ็ดเหรียญ ดูสิคะ เป็นอะไรที่เกินฝันไม่คาดฝัน คุณกำลังจะได้รับทุกสิ่งที่คุณต้องการ ที่คุณปรารถนาจาก Emperor คนนี้อะนะคะ ไพ่เนี่ยกำลังจะบอกถึงความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าเขานั้นเกินมาตรฐานของคุณไปหน่อยนะคะ เกินไป แต่ถามว่าคู่กันแล้วย่อมไม่แคล้วกัน Destiny ออกมาแล้ว10ถ้วยจะอ่านให้เป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนะคะ ก่อนหน้านี้นะคุณอาจจะเคยเป็นช้อยเป็นตัวเลือกของเขาก็ได้นะในอดีตที่ผ่านมานะคะ ด้วยความมั่นหน้าของ Emperor คนนี้นะ8เหรียญค่ะ การสานต่อความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่กำลังจะได้ไปต่อ และ5ไม้เท้า ความสับสนใจ คุณจะต้องเอาชนะในเรื่องนี้ให้ได้ ความสับสนใจหรืออะไรต่างๆที่บอกกับคุณหรือคนในความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณสับสน เขาคนนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นคงไม่มั่นใจสับสนในคุณค่าของตนเอง แต่ขอให้คุณฟังเสียงหัวใจของคุณนะคะ ลองดูไปก่อนนะ ค่อยๆดูกันไป The World แน่นอนแล้วนะ เป็น long distance เนี่ย The World Emperor เนี่ยแน่นอนเลยเนี่ยนะคะนะจะฟันธงว่าเป็นชาวต่างชาติอย่างน้อยมี 90% แล้วนะชาวธาตุลมคุณกำลังดิวอยู่กับลักษณะเช่นนี้เนี่ย คนทางไกลชาวต่างชาติ คนที่มีความคิดสมัยใหม่นะคะ เขาเป็นคนเก่งนะเนี่ยนะคะแล้วก็มีความเพียบพร้อมในตัวเอง ตอนนี้อยู่ห่างไกลกัน มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางนะคะ เนี่ยมาจริงๆ8ไม้เท้า มาอย่างรวดเร็ว รักออนไลน์หรือเปล่านี่เคยเจอกันหรือยังเอ่ย ดูสินะคะ มีไพ่ของความสับสน รักทางไกล พูดคุยกันผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย การเดินทางมาอย่างรวดเร็ว คนที่ เขามี potential นะในชีวิตเขาเนี่ยคนคนนี้นะคะ พูดง่ายๆว่าสามารถเลือกได้ประมาณนั้นล่ะนะคะ เอาละมาดูต่อสิ โอเค ไพ่ใบปิดจบนะคะ ใบสรุปดีมากเลย The Hierophant ไพ่ของชาวพฤษภตอนนี้นะคะ ไพ่พื้นดวงธาตุลมออกมามีอยู่ 2 ลัคนาราศีนะเขาอาจจะมีดาวศุกร์ดาวจันทร์หรืออาจจะเกิดในเดือนเมษาหรือพฤษภาหรือนะคะ เป็นชาวเมษแล้วก็ชาวพฤษภนะคะ นะ หรือว่าดาวปัตตนิคุณเนี่ยเป็นเมษหรือพฤษภนี่แหละนะคะ เอาล่ะ มาดูกัน ความสัมพันธ์นั้นชัดเจนแน่นอน แน่นอน เพราะ The World คือความอุดมสมบูรณ์ด้วย นอกเหนือจากระยะทางความห่างไกล แล้วคุณสับสนอะไร ตอนนี้สับสนอะไรอยู่ ชาวธาตุลม อ๋อ คุณอาจจะกำลังคิดว่าเขามีคุณคนเดียวไหม เขาจะเลือกคุณหรือเปล่า เช่นนั้นใช่ไหมคะ นะ ไพ่สรุปเป็นไพ่ Hierophant อะ เลือกคุณนั่นแหละนะ มั่นใจหน่อย นะคะ อ่ะ มาดูกันว่าไพ่แต่ละใบอยากบอกอะไรชาวธาตุลม เด็กถือถ้วย เดี๋ยวเขามา Knight of Swords นี่คือการ take action อัศวินถือดาบ มาสิ นี่ เขามี plan จะเดินทางมาหาคุณสองดาบการตัดสินใจ และ Queen of Pentacles เขารักคุณ เขาเลือกคุณ หนึ่งเดียวในหัวใจ The One คุณเป็นที่หนึ่ง คุณเป็นที่รัก พลังงานชาวธาตุลมตัวคุณต่างหากล่ะที่ไม่มั่นใจในความรักครั้งนี้นะคะ ขอให้คุณวางใจ วางใจใน destiny ของคุณเนี่ยนะคะ หลังจากนี้ไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทุกอย่างนั้นเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดมาแล้ว หลังจากนี้ดวงดาวเคลื่อนย้ายต่างๆ สิ่งที่ถูกต้องจะมาอยู่ในจุดที่ถูกต้อง ไม่ว่าคุณจะคิดว่านั่นเป็นความฝัน มันเกินฝัน มันเป็นไปไม่ได้ ขอให้คุณรู้เอาไว้นะว่าไม่มีอะไรที่จักรวาลทำไม่ได้ นะคะ จิตวิญญาณของคุณมาสถิตอยู่ตรงนี้ แม้กระทั่งได้มาฟังคลิปนี้ มันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอยู่แล้วนะคะ มันจะเป็นไปได้ไงอะนะ ถูกไหม การที่ได้มาฟังอะไรแบบนี้ทำไมมันถึงได้คลับคล้ายคลับคลาว่าเป็นเรื่องราวของฉัน ดีอารู้ได้ยังไงนะคะ ไพ่แต่ละใบมีความหมาย เขาต้องการสื่อสารกับคุณ พลังงานของคุณอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ขอให้คุณเชื่อนะเนี่ย ตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตนเอง Queen of Pentacles คุณคือคนที่มีค่า คนที่ดีต่อใจ นะคะ ไม่ต้องลังเลใจอะไร เขากำลังคิดว่าเขาจะเข้ามาหาคุณยังไงเนี่ย คนคนนี้เนี่ย ลักษณะเขาเนี่ยนะคะ ในตอนนี้นะเขากำลังคิดหาวิธีทางนะ10ถ้วยค่ะ10ถ้วย Temperance ไพ่ของชาวธนู เอาละนะคะ มีในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงถิ่นที่อยู่ที่อาศัย มีเกณฑ์ในเรื่องของการไปอยู่ด้วยกันกับคนรักของคุณ Ten of Cups แล้วก็ Temperance โอเคละได้เปลี่ยนแน่นอน มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่ๆแล้ว The Lover ไพ่ของชาวมิถุนค่ะ เอาละนะ ชาวธาตุลม นะคะ คุณรู้ไหมว่าคุณ มีความสำคัญกับคู่ของคุณแค่ไหน คุณเป็นโลกทั้งใบของเขา คุณคือสิ่งที่มีค่าที่สุด คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเป็นของขวัญที่ล้ำค่า นะ ไม่เกินจริงค่ะนะคะ สถานการณ์ตอนนี้เนี่ย ไม่ว่าคุณจะ คิดยังไง รู้สึกยังไง หรือสับสนอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะคะ การที่คุณได้มาฟังคลิปนี้ มันเป็นพลังงานที่คุณควรจะได้รู้เอาไว้ว่าสำหรับคนที่คุณรักและเขาก็รักคุณเนี่ย เขามีคุณเป็นหนึ่งเดียวในหัวใจ แล้วคุณคือทุกสิ่งทุกอย่าง คือคนที่เขาไม่อยากสูญเสียไป แล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคนคนนี้ จะดูแลคุณ จะปกป้องคุณนะคะเนี่ย เพราะคุณ คือ everything ของเขาอะเนี่ย คุณคือทุกสิ่งทุกอย่าง คุณคือ คนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วย แล้วก็จริงจังชัดเจนค่ะ Hierophant ไพ่ของพระสังฆราชออกมาเนี่ย จะอ่านความรักของชาวธาตุลม เป็นไปในทางที่มีแต่ปัญหานั้นไม่ได้เลย ถึงปัญหาจะมีนั้นเป็นปัญหาของอะไรคะ สองดาบความคิดไง เนี่ยสับสนเนี่ยปัญหาคือความสับสนของคุณเองนะ นะคะ ชาวธาตุลม เขารักคุณ คนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ตอนนี้นี่แหละเนี่ย คนนั้นน่ะแหละเขารักคุณ ความพยายาม พยายามหน่อย พยายามเข้าใจหน่อยนะคะ บางทีคนเรานะ มาจากต่างที่ต่างถิ่นนะคะ อยู่ห่างไกลกัน การเจริญเติบโตมาก็ไม่เหมือนกัน สังคมไม่เหมือนกัน สิ่งหนึ่งเลยที่พลังงานรักทางไกลจะต้องทำความเข้าใจก่อนที่จะได้มา reunion กันนั้นก็คือ แต่ละคนนั้นเติบโตมาแตกต่าง ความคิดทัศนคติต่างๆไม่เหมือนกัน การดำรงชีวิตอะไรต่างๆก็แตกต่างกัน ดังนั้นแล้วความรักนี้คุ้มค่าที่จะเสี่ยง เนี่ยความพยายามเกิดขึ้นนะคะ มีบางอย่างที่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณ ต้องพยายามหรือคนรักของคุณเขากำลังพยายาม มีความพยายามเกิดขึ้น คุณสองคนจริงๆแล้วคำว่า The Lover นี่ก็คือเป็น partner life นะคะ เป็น life partner เป็นคนที่เข้ามาเพื่อ ช่วยเหลือกัน เกื้อกูลกัน การปรับสมดุล ในตอนนี้อยากจะแนะนำให้ชาวธาตุลมนะคะ อยากทำอะไร คุณต้องการจะทำอะไรนะ การเปลี่ยนแปลงตัวเอง หากคุณกำลังพยายามทำสิ่งใดอยู่ คุณลุยไปเลยหนทางของคุณ นะคะ ส่วนความรักของคุณนั้นมั่นคงดี ความรักของคุณปลอดภัย คุณและคนที่คุณรักก็ปลอดภัย เจ็ดเหรียญอยากบอกอะไร เจ็ดเหรียญ High Priestess และนี่ไง Hierophant นะ เนี่ยค่ะ คู่รักที่มีความเชื่อมโยงกันระดับจิตวิญญาณ 5เหรียญ ความรู้สึกขาดแคลน หรือการเงินที่มีปัญหา Wheel of Fortune มาแล้ว โชคชะตามาพร้อมกับความขาดแคลนและ High Priestess คืออะไรอ่ะ อ๋อ จิตวิญญาณที่ไม่มั่นใจในตนเอง 5เหรียญความขาดแคลน 7เหรียญ สิ่งดีๆที่ซ่อนอยู่ ผลผลิตการเก็บเกี่ยว Wheel of Fortune โชคชะตากำลังบอกให้คุณตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตน แล้วไม่ว่าคุณจะมาจากจุดไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร สำหรับคนที่คุณรักนั้นเขารักคุณแบบที่คุณเป็น คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไร ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาอยู่ดีเหลือเกินนะคะ ไม่ใช่นะ ตัวคุณนั่นแหละ คู่ควรกับเขาแล้วดีเหมือนกัน คุณก็ดีเหมือนกัน คุณดีในแบบของคุณนะคะ ไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใครนะคะ คุณกับคนที่คุณรักนะ เดี๋ยวสุดท้ายจะมีเรื่องราวบางอย่างให้คุณได้รู้ว่าเขาไม่ได้ต้องการให้คุณเป็นสิ่งอื่นเลย นอกจากการที่คุณเป็นคุณอยู่ตอนนี้นะคะ คุณไม่จำเป็นต้องรวยล้นฟ้า แค่คุณสามารถดูแลและรับผิดชอบตัวเองและคนที่คุณรักได้ในระดับที่ควรจะเป็น คุณไม่จำเป็นต้องมีความสุขตลอดเวลา แค่คุณสามารถยอมรับความเป็นไปในโลกนี้ และอยู่กับมันอย่างเข้าใจ คุณไม่จำเป็นต้องถูกต้องเสมอไป แค่คุณเรียนรู้บทเรียนจากความผิดพลาด และให้อภัยตัวเอง ใครๆก็ทำผิดกันได้ คุณไม่จำเป็นต้องอดทนเพื่อรักษาสิ่งใดไว้ หากสิ่งนั้นไม่คุ้มค่ากับเวลา และความสงบสุขในชีวิตของคุณ ขอให้คุณเป็นผู้หญิงที่กล้าหาญและมีความสุขในทุกๆวันนะคะ เอาล่ะ Emperor อยากบอกอะไร Emperor เด็กถือดาบการตามสอดส่อง โอ้ ยิ่งส่องดูยิ่งรู้สึกน้อยใจทำไมล่ะนะคะ ไพ่เดท ไม่ต้องน้อยใจกับอดีตหรือนะคะ การสอดส่องมองดูแล้วรู้สึกน้อยอกน้อยใจกับอดีต ยึดติดกับอดีต ไพ่เดทให้มันจบไปได้แล้วนะคะ เดทราศีพิจิกนะ ไพ่ราศีพิจิกออกมาโอเค ในตอนนี้นะคะ เหมือนกับว่ามีพลังงานบางอย่างที่กำลังจะบอกให้คุณเชื่อมั่นในตนเอง ชาวธาตุลม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณดีพอแล้ว การที่คุณมาเจอกับเขาคนนี้คุณรู้สึกว่าเขาดูท่าทางจะต้องมีอะไรที่สมบูรณ์แบบและ perfect คุณต้อง perfect คุณต้องดีกว่านี้ อะไรล่ะคะ อะไรที่ perfect ไม่มีใครหรอกที่ perfect เนาะนะคะ ในเรื่องนี้เรื่องอดีตเก่าๆ คุณจะต้องละทิ้งไป หากคุณไม่ปล่อยมือจากอดีต แล้วคุณจะเอามือจากไหนไขว่คว้าอนาคตและปัจจุบันล่ะ นะ 7ถ้วยค่ะ เนี่ยอยากบอกให้ชาวธาตุลมมั่นใจได้เลยว่าคนที่คุณรักนั้นเขาก็รักคุณเช่นกันนะคะ เขาก็รักคุณเหมือนกัน 7เหรียญ เอ้า ขออภัย เอ้า 7ถ้วยสิ 7ถ้วย มา 9ถ้วยนะคะ คนรักของคุณเขาโสด พลังงาน9ถ้วยนั้นเขามีความเพียบพร้อมในตัวเองจริงๆนะคะ มีความเพียบพร้อมในตนเอง 8ถ้วย การออกมาจากสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือพลังงานหนึ่ง Queen of Wands ในตอนนี้เป็นพลังงานของสิ่งหนึ่งที่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือการเดินทางออกไป คุณอาจจะต้องโยกย้ายถิ่นที่อยู่หรือว่าที่ทำงานด้วยนะคะ ในตอนนี้ดูเหมือนว่าคนรักของคุณเขาจะมีแพลนบางอย่าง ที่จะพาคุณไปอยู่กับเขา เพราะว่าไพ่นี้ไม่มีอะไรแทรกแซงเข้ามาเลยนะ เนี่ย8ถ้วยถึงจะเป็นว่าการ move on แต่ว่าออกมากับไพ่ของความฝันและทำแพลนการโยกย้าย มีเกณฑ์นะชาวธาตุลม คุณอาจจะ ต้องโยกย้ายถิ่นฐานจริงๆนะเนี่ย ต้องมีการเสียสละเกิดขึ้นนะไพ่ใบนี้อาจจะบอกถึงว่าคุณอาจจะรู้สึก ไม่พร้อมที่จะโยกย้ายก็ได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วชีวิตมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ในตอนนี้นะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะชาวธาตุลมนะคะ กับคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือถิ่นฐานนะ เนี่ยมี The World ด้วย8ไม้เท้าอ่ะนะ8เหรียญค่ะ3ดาบ ความรู้สึกอกหักเสียใจผิดหวังหรือ สิ่งที่เกิดขึ้นกับจิตใจคุณ เป็นสภาวะหัวใจที่รู้สึกบอบช้ำ เกิดอะไรขึ้น 4เหรียญ ความหวงแหนความยึดติด ชาวธาตุลม ถ้าคุณอยากไปต่อคุณต้องปล่อยวาง คุณต้องปล่อยวาง คุณจะต้องไม่ยึดติดอยู่กับสิ่งเก่าๆเดิมๆนะคะ 9ไม้เท้าเนี่ย หมดเวลาแล้วของปัญหาต่างๆที่คุณ รับใช้มาเนี่ยนะ เห็นไหมคะ ตามหน้าไพ่ คุณกวาดถูอะไรแล้วก็ไม่เสร็จ ไม่สิ้นสักที ปัญหาที่เกิดขึ้นคาราคาซัง คุณต้องไปต่อแล้ว ชีวิตนี้คุณจะต้องก้าวเดินต่อไปแล้วนะคะ คุณอย่าจมอยู่กับอดีต อย่ายึดติดกับสิ่งอะไรที่คุณไม่สามารถที่จะไปควบคุมได้ ในตอนนี้ชาวธาตุลมเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ติดอยู่ ความกลัว ความไม่มั่นใจ แล้วก็ในเรื่องของ ปมในอดีต ตอนนี้คุณกำลังต้องชะล้างเรื่องราวเหล่านั้น คุณอาจจะคิดว่าตัวคุณนั้น ไม่ง่ายที่จะซ่อมแซม แต่ให้รู้ไว้นะคะว่าไม่มีใครนะที่จะแตกหักเกินกว่าจะซ่อมได้นะ คะ แล้วจริงๆความสวยงามของแผลเป็นเหล่านั้นนะคะ เนี่ยสามดาบเนี่ยเห็นไหม ดาบเสียบใจอยู่เนี่ย มันก็คือ ร่องรอยแห่งประสบการณ์ คุณเลือกที่จะ จมปลักอยู่กับสิ่งนั้น หรือเลือกที่จะเรียนรู้ล่ะนะคะ ถ้าคุณเลือกที่จะเรียนรู้คุณก็จะเติบโต แต่ถ้าคุณเลือกที่จะยึดติดมันไว้ คุณก็จะมองเห็นทุกอย่างเป็นปัญหาทั้งหมดเลยอ่ะ แล้วคุณจะก้าวข้ามผ่านไปได้ไงอ่ะนะ คนรักของคุณนั้นเขาก็อยู่ในจุดที่ พร้อมจะมี สิ่งดีๆ พร้อมจะมีชีวิตมีอนาคตร่วมกันไปกับคุณ ตอนนี้อยู่ที่พลังงานของคุณและชาวธาตุลมที่จะต้อง เอาตัวเองออกมานะคะ จากอดีต จากอะไรที่มันเหนี่ยวรั้งคุณไว้อะ shadow side ต่างๆ หรือ trauma ในอดีตของคุณน่ะ ห้าไม้เท้าค่ะ ห้าไม้เท้าเนี่ยนิวรณ์ทั้ง5ต่างๆเนี่ย อารมณ์ต่างๆที่คุณแบกเอาไว้เนี่ย โอภาระนี่ ชาวธาตุลมทำไมมีภาระเยอะจังนะคะ เพราะว่าภาระต่างๆเยอะแยะมากมายที่คุณจะต้องดูแลอุปถัมภ์ โอ้ เดอะแบกนี่นะ นะคะ พลังงาน ก็คุณจะไม่ได้อยู่แบบนี้ตลอดไปหรอกนะคะ ทุกสิ่งที่คุณทำไว้เนี่ยมี6เหรียญมานะ การช่วยเหลือเกื้อกูลพึ่งพาอาศัยการอุปถัมภ์ค้ำชู แล้วออกมากับ7เหรียญนั่นแปลว่าสิ่งที่คุณเคยให้ผู้อื่นไปคุณกำลังจะได้รับตอบแทนนะคะ เนี่ย หนึ่งเลยขอให้คุณใจดีกับตัวเองบ้างนะ The World อยากบอกอะไรคะไพ่ The World ความอุดมสมบูรณ์กำลังจะบังเกิด The Tower มาแล้ว อะไรเกิดขึ้นแบบปุบปับเลยนะ ชาวธาตุลมคะ Two of Cups นี่ไง ความรักให้ความรักนำทางคุณไป ความรักเอาชนะได้ทุกอย่าง The World Tower สองถ้วย คนที่มีความผูกพันกันระดับจิตวิญญาณ คนที่อยู่ทางไกล มีการสั่นสะเทือนตอนที่ได้รู้จักกัน หรือหลังจากที่รู้จักกันเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตของคุณ คุณเปลี่ยนแปลงทัศนคติไปตั้งแต่ได้เจอกับเขา คุณกล้าที่จะทำเพื่อตัวเองมากขึ้น คุณกล้าที่จะต่อสู้เพื่อความยุติธรรมของตัวเองมากขึ้น ความรักที่ผ่านมาเนี่ย ความรักนี้เนี่ยที่มีอยู่ทำให้คุณกลายเป็นคนที่ดีขึ้น ทำให้คุณเอาอดีตมาเรียนรู้ ทำให้คุณเปลี่ยนแปลงอยากเป็นคนที่ดีขึ้น แล้วเอาอดีตนั้น เป็นเพียงแค่ภาพทรงจำภาพจำนะคะ แปดไม้เท้า โอ้ไพ่ของชาวธาตุลมดูเหมือนกับว่าเนี่ยหนึ่งดาบใช่เลยถูกต้องไพ่ออกมาบอกว่าที่พูดนั้นถูกต้องแล้วนะหนึ่งดาบใช่เลยนะคะเนี่ยแล้วแปดไม้เท้าก็คือการสื่อสารหนึ่งดาบก็คือความชัดเจนเนี่ยพูดออกมาได้แบบนี้นะคะ เมื่อกี้จะพูดว่าอะไรกับชาวธาตุลมนะจะบอกว่าชาวธาตุลมนะคะ คุณเป็นคนเก่งมากๆเลย ถ้าคุณผ่านสถานการณ์นี้มาได้ในชีวิตต่อจากนี้ไป รับรองเลยว่าไพ่ The Hierophant ที่เป็นบทสรุปเนี่ยนะคะ จริงๆก็ไม่มีอะไรจะต้องแนะนำหรือ guideline ชาวธาตุลมเลยนะนี่ไงทุกอย่างส่งให้คุณกลายเป็นจุดนี้ ถึงไพ่ที่ออกมาระหว่างการเล่าเรื่องจะเป็นไพ่ของอุปสรรคปัญหาต่างๆในชีวิตอะไรต่างๆที่ชาวธาตุลมผ่านมาทำให้คุณกลายมาถึงจุดนี้เนี่ยกลายมาเป็น The Empress เนี่ยนะคะ เห็นไหมบอกแล้ว คุณจะต้องขอบคุณประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ คุณเก่งมาก เพราะอดีตที่ผ่านมา เพราะความเจ็บช้ำเจ็บปวดนี่แหละ ถึงทำให้คุณกลายมาเป็น The Empress ในถึงทุกวันนี้น่ะนะคะ ชาวธาตุลม คุณควรจะตระหนักรู้ได้เลยว่าตอนนี้นะคะ ไม่มีอะไรที่คุณจะไม่สามารถที่จะข้ามผ่านมันไปได้แล้ว ทุกอุปสรรคปัญหาที่ผ่านมา รับรองเลยว่าคุณได้เรียนรู้อะไรมาเยอะเลย คุณไม่ต้องกังวลกับอะไรอีกแล้วล่ะเนี่ยค่ะ ความรักของคุณก็จะยังอยู่คงอยู่ เมื่อที่คุณมั่นใจว่าตัวคุณไม่ได้ต้องการเรียกร้องอะไรจากใคร ความรักมันเกิดได้จากตัวคุณเอง แล้วส่วนคนที่เขาอยู่รอบข้างคุณแม้แต่คนที่คุณรักนั้น เขาก็ตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวคุณมากๆ ในตอนนี้พลังงานของชาวธาตุลม คุณเป็น The Empress พลังงานของ Feminine นะคะ เป็นพลังงานเพศหญิงศักดิ์สิทธิ์ เด็กถือเหรียญ การขอความรัก การสารภาพรัก เมื่อคุณตระหนักรู้ถึงคุณค่าของคุณอย่างเต็มที่นะคะ ไม่โทษฟ้าโทษดิน ไม่โทษอดีตที่ผ่านมา ทุกอย่างนั้นคุณยอมรับได้ ไม่ว่าสิ่งอะไรจะเกิดขึ้นคุณ โอเค คุณ appreciate คุณชื่นชมนะคะ แล้ววันนั้นน่ะจะเป็นวันที่คุณได้รับความรักอย่างที่คุณไม่ต้องร้องขอไม่ต้องดิ้นรนเพื่อรักษาไว้เลยนะไพ่ The Hierophant ค่ะ แล้วนี่ไง Emperor น่ะเห็นไหมบอกแล้วว่าตัวเขาอ่ะเนี่ยตั้งแต่ที่เปิดมาตั้งแต่แรกแล้วอ่ะก็ถึงได้บอกถึงได้ ย้ำกับชาวธาตุลมว่าก็คุณน่ะคุณก็คู่กับเขาเพราะพลังงานก็เป็นคู่กัน แต่แค่ว่าคุณมองเขาดีในตอนแรกแล้วมันเลยกลายเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ทำยังไงนะคุณจะ ได้เป็นคนที่คู่ควรกับเขาทั้งนั้นที่จริงๆแล้วพลังงานคุณคู่ควรอยู่แล้วอะนะคะเหมือนว่าคนรักของคุณเขาเข้ามาเพื่อเปิดประตูให้คุณได้รู้ว่าที่แท้แล้วคุณเป็นใครมากกว่านะคะเพราะคุณเป็นคู่กันมีสิ่งที่เสมอมีบุญบารมีเสมอกันอยู่แล้วเพียงแค่คุณยังไม่รู้ว่าคุณควรที่จะรักตัวเองแบบไหนให้ถูกทางเท่านั้นเองนะคะจึงต้องใช้พลังงานของเขาเนี่ยแหละมาดึงคุณไว้นะมาดึงคุณขึ้นมานั่นแหละนะคะ The Hierophant อยากบอกอะไร The Moon ไพ่ของชาวมีนนะคะเอาล่ะก็ออกมาหมดแล้วนะคะไพ่ของชาวธาตุน้ำนะคะก็คุณอาจจะดิวอยู่กับชาวธาตุน้ำก็ได้หรือว่ามีดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตอยู่นะคะอะไรแบบนั้นแต่ก็ออกมา ชัดเจนว่าเป็นความรักที่มีความเชื่อมโยงกันระดับจิตวิญญาณ Hierophant High Priestess และ The Moon นะคะ เอาล่ะมีชาวธาตุน้ำชาวธาตุลม แล้วธาตุไฟนะเนี่ยที่เด่นๆด้วยนะคะ นะ โอเคดินน้ำลมไฟเอาล่ะมา The Moon นะคะ คนที่มีความเชื่อมโยงกันระดับจิตวิญญาณและ King of Swords ความชัดเจนแน่วแน่ตั้งใจและ10เหรียญ นะคะตอนนี้คุณไม่ต้องกังวลใจอะไรอีกต่อไปแล้วคุณกับเขามีความรู้สึกถึงกันได้ The Moon และ High Priestess Hierophant King of Swords คนรักของคุณเขารู้ คนคนนี้มีความฉลาดและเขารู้ดีว่าคุณคือผู้ที่จักรวาลกำหนดมาให้เป็นคู่กับเขา Wheel of Fortune และ คนทางไกลรอคอยการเดินทางมาพบมาเจอกันนะคะ อีกไม่นานค่ะ ไม่เกิน2สัปดาห์หรือ2เดือนชาวธาตุลมคุณจะได้พบเจอกับคนที่คุณรอคอยคนที่เขาเป็นคู่กันกับคุณมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะคุณกับเขานั้นถูกกำหนดมาแล้วให้เป็นคู่กันและคนคนนี้ก็มีเป้าหมายเป็นคุณ เมื่อเขาเดินทางมาพบมาเจอกันกับคุณสิ่งที่คุณจะได้ก็คือความชัดเจนมีเกณฑ์การเดินทางมาในเวลากลางคืนนะ The Moon นะคะนี่แหละ ให้คุณมั่นใจในตัวเองว่าคุณคู่ควรคุณ คู่ควรกับสิ่งดีงามต่างๆมากมาย ทุกอย่างถูกกำหนดไปแล้วไม่มีอะไรที่ผิดพลาดเลยนะคะความรักของคุณถูกกำหนดเวลาไว้เป็นอย่างดีนะโอเคประมาณนี้นะคะชาวธาตุลมพลังงานที่ขึ้นมาในช่วงนี้ระยะเวลานี้นะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุลมทุกคนค่ะนะคะ ขอให้มีความสุขกับความรักที่เป็นรักนิรันดร์สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ คนที่ใช่ก็ย่อมจะคู่ควรกับคนที่ใช่ คนที่เป็นคู่กันแล้วย่อมไม่แคล้วกัน แล้วเขาเป็นคู่กับคุณนะคะ วันนี้ประมาณนี้ค่ะพลังงานที่ขึ้นมานะคะ แล้วเรามาอัปเดตกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ